ได้เลยพี่น้อย ตกเชื่อน้ำมันกิ้งเกิกเชื่อน้ำเป็น ไอ้แกแม่นี่ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มาสุขสุขคน สบายดียามเช้าพี่น้อง พบกัน มื้อนี้เฮาสิมา ต่อไก่หรือว่ามาลัดไก่ลงคอน ติดตามรับชมนำกันพี่น้อง ไม่ได้มาค่ะหลายวันเติบละหลายอาทิตย์เติบละ ลองมาเพิ่งอีบัดนี้ มาผู้เดียวเลย แถว แถวนี้เฮายังบ่เคยมาจากเธอปีนี้นะ เดี๋ยวลองมาลองเบิ่ง ติดตามรับชมไปดูกัน นกเขาห้องเชลๆ นี่แหละถ้ามันแจ้งก่อน เดินจะตกเดินจะมืดแล้ว ห้าโมง จะแจ้งแล้วมันยังได้ขึ้นมาเดิน เริ่มแจ้งคักแล้วยังบ่ขันอยู่ ขันแล้วขันแล้ว โอ้ยหกแท้ เอามาฮอดแล้วมันมิดเสียงกัน อยู่แถวนี้แหละไง ขันแล้วบัดนี้ เราคิดว่ามันบินไปแล้วยัง มันสงสัยนะมันบ่ขัน มันเริ่มจะลงคอน เริ่มกระตัก แต่ไก่แม่นะ ไก่ผู้บ่เห็นโตมัน ผู้อยู่ไกลบ่กัน เฮ้ถือ อย่าว่าวิถือ ไก่พูดมันง่อยอยู่ไก่กว่าไก่แม่นะ ก็เลยตัดสินใจยิงไก่แม่ เลย ก็โด่งไปเรื่อยๆ เรียบร้อยมาแล้ว ไก่แม่ ได้เลยพี่น้อย ตกเชื่อน้ำมันกิ้งเกิกเชื่อน้ำเป็น ไก่แม่นี่ ไก่ผู้นะว่าจะยิงไก่ผู้จะมันไม่ถึกมันอยู่ไก่ อยู่ไก่ก็ไก่แม่เลย นี่ก็ประมาณสิบกว่าเมตร ได้ตัวหนึ่งปีนี้สำหรับปีนี้นะ หากก็ได้ไก่ป่านี่ได้ปีนี้ แต่ชีนำทีมงานมาทันละ มาบอลนี่ก็จะได้หลายโตแล้ว อ่ามันมาน รอบเช้าคิดว่าชีไม่ได้ยิ่งเลยนะเอามานั่งท้าประกังหึงจนย้างออกไปชื่อตัวนั้น ตัวนั้นขันอยู่หลุมแล้วก็เลยย้างออกไปหุ่น เพิ่น เพิ่นประขัน เลยเอามาเจอ น้อยไก่แถวนี้บ่ใหญ่ เดี๋ยวหาตอนเลาะตอนนกเขา ต่อของพ่อน เป็นแต่มีของพ่อนนะแถวนี้ ไปมาแล้ว โอ้ย ขี้ตมแม่เนี่ย ตกลงชื่อน้ำค่ำ มันเป็นน้ำค่ำน้ำบ่อ ลองตอมนกเขา ได้ยินเสียงมันขัดใช่ เฮามาแล้วแต่ว่ายังบ่ลงมานะ เดี๋ยวท่าเบิ่งจักหน่อยมันสิลงมาก่อน โอ้ขันตอบอยู่ เฮามาเขาบินกายไปพู้น ไปจับอยู่มันกกไม้ต่ำพู้นนะเฮาบอนเฮาโต กกลอนต่ำๆมันต่ำโพดมันบ่เฮามาการกกลอนสิสูงๆแด่นสัตว์มาแล้ว เลาะต่อมือนำทาง <coughs> สวยแล้ว วันนี้ทีมงานบางทีทีมงานที่เชิญขึ้นป่านะจักแน่เลย ถ้าฟังเบิ่งก่อนนะว่าสิได้ไปหรือไม่ได้ไปกัน ยังไม่ได้คำตอบที่แน่นอน เหล่าหญ้าแบบนี้นี่เป็นแต่มีนะบางพร เดี๋ยวจะต่อลองต่อเบิ่งนะว่ามันบางทีมันอาจจะอยู่แถว มันหกเด้ มันมักอยู่ ป่าหญ้าแบบนี้มันมักอยู่ บ่มี คันมีเนี่ยต่อบ่เฮิงพร ข้าวเดียว คันมีเพิ่น ที่แต่บ่เปิดนะพรแรงจุดๆมาโลด แสดงว่าแถวนี้บ่มี มื้อนี้อากาศก็ครึมๆคือเก่านะแต่ว่า บ่ตกฝน เมื่อวานนี้ครึ้มทั้งครึ้มทั้งตกด้วยวานนี้ ลิ้นย่อยๆวานนี้ ไก่แถวนี้นี่ เดี๋ยวนี้บ่คันเลยไม่ได้ยินเสียงเลย คันแต่บ่อนเฮาเฮาสองผู้ เลาะกลับมือนะ ได้ไก่ตัวเดียวเขารอมานี่ แต่แต่ก็ยังดีอยู่ว่า ได้นะ มีได้ไปเลยในแห้งกระเต็ก ได้ตัวแรกปีนี้ ก็ได้ไก่แม่ตัวเดียว ตามทีมงานก่อนตะหนวด ได้ตัวนึงแล้วตะหนวด แต่บ่บอนนี่จักสิได้จักโตแล้วบ่จัก ปีนี้ มีคอยวนนำไก่ป่าเพราะเลยก็จึงไม่ได้ ไก่ป่านะ นี่แหละ ก็เลยได้โอกาสมาแถวบ้านเฮา ใหญ่ที่สุดก็คือไก่ป่านี่แหละแถวนี้ เฉพาะเห็นเฉพาะนั้นก็มีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบ่ค่อยเจอมันหรอก ไก่ป่านี่หาง่ายสุดแหละเขตบ้านเฮานี่ พอได้กินไก่ป่านี่สุว่าหลาย มันออลูกปีนึงนี่บ่ได้น้อยนะ มองนี่แต่เก่ามันเลิกถ้าได้มองนี่มัน มันเขาปานไว้แล้วแล้วมัน น้ำดันเนาะแล้วมันเป็นหองบ่ไง เขาดันเชื่ออีกนะ ป่าบ่ค่อยมีนะ ตามห้อง กลับบ้านนี่ กลับมาเอาเทินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวหาให้ยุ่ยกินกันนะ เดี๋ยวชีสโคไก่ ที่ได้มานี่แหละ ยังไม่ได้กินไก่ป่าเลยในปีนี้เดี๋ยวเราสิเฮ็ด ก้อยเอานะ หนาวซ้ำเสาเย็นแห้งเลย ต้มน้ำร้อนโลก มันกระโตมัน เย็นแล้วแหละมันลกเนี่ยได้แค่ป่า คันว่าเราได้มาปุ๊บแล้วเราถอนขนมันเลยง่าย ขนมันจะค่อยๆ ปะหึงแล้วกระโตมันแข็งอะลกเนี่ย อ่ะพอดีทีมงานมาได้ สบายดี
สบายดีไกลเลยแหละ
ไกลแล้ว
แต่ว่ามาเพิ่มอีกเลย
มาเอาเพิ่มอีกแล้ว
ม
โอี้
ที่แรกว่า สิบ่มีงาน มามื้อนี้สี่ล้าน
เออก็เลยมาเอาน้ำมัน
เลยมาน้ำมันอีกกะว่า สิจบแล้วนะ
ได้หลายแล้วล่ะเป็นร้อยปลายแล้วปะ
มาคุยในเก่าลอยไป
<laughs>
<laughs> ปีนี้ตก
รุดลายก็ไปแล้วด้วย
โอ้ลุดหลาย
ฮะหาไว้ไว้
ลุดเป็นร้อยผมกะ ใจนั้นอยู่น้ำหมู่ผมอยู่อยู่ผู้
เออ หมูพออยู่เอาขึ้นไปเมื่อกี้ก็พอ
อ่า
แล้วมันไม่ได้ยิงมันแล้วถือนี่ไปฮะไม่ได้ไม่ได้ถือตอนไปเลาะอันนั้นฮะง้อจะถือแล้วเลย ไม่ได้เอาไปเอาไปช่อง
อืม
ตามด่านเลยชื่อลองเบิ้ง
แต่ว่าเห็นเห็นกันเนาะ
เออเห็นครับอืม เดี๋ยวจีไก่กัน พอดีบอกไก่เป็นมาซื้อน้ำมันนะเป็นก็ ยังบ่หึงเราก็จะได้ขึ้นป่าแล้วมันก็ได้ ออกมาซื้อน้ำมัน เป็นแบบ ลูกไก่ไปแล้วนี่นะนี่นะเป็นไก่แม่ไหม้ก็ว่าแม่น แล้วพวกเครื่องในมันเอาต้มเอากระดูก เอาไปย่างให้มันสุก แล้วจึงมาฟักก้อย ในระหว่างรอทาเดี๋ยวเราจะปรุงน้ำต้มทา ทาไก่สุก
บ่บ่
ไปโรงเรียนแล้วลูกชาย วานนี่บ่ไปเลยเจ็บแฮวแห้ง ฟักมัดกระดูกมันนี่ก็ได้มันกระดูกมันอ่อน
เฮ็ดมันก็กินได้ โอ้โหเฮ็ดเธอกิน
อืม
โอ้เฮ็ดเธอกินแซ่บ
มันน้องกินคือพี่น้อง
อ้าวก็มันแซ่บอหลี
เริ่มเฮ็ดหมดแล้ว
อ้าวมันเฮ็ดอีเป็น
ประเทศ
ตะวินไปแม่มือเปิดน้ำปลาเปิดน้ำนี่เปิดน้ำให้แม่ไป
ทางฟักทาง จี้เอาเทใบเอาแต่ชีนมันนำเชื่อ
เฮ เล็ก เฮ้
น้ำโตโตยังใหญ่โลบ่หรือว่าห้าวค้างนี่นะ
บ่ ได้น้ำต้มมันเลยเชื่อ
ทำลอย
น้ำลอย
เออบ่ได้กินได้หำลอยขนาดนั้น
ที่เรื่องน้ำลอยมันไม่ได้มีได้
โอ้ยอามาเจอ
ไก่ ไก่วิ่งหำลอย
เออ ผมก็ได้ยินนี่แหละมันว่าเนี่ย
เฮ้
มีแต่ตับมัน
แอะ
กินตับมัน เดี๋ยวหางลอยมัน อืม
ฮิฮิ ฮิ
หอน
ฮิ ทิม
ซื้อมะนาวได้สักหน่อย
เด็ดจกปะนะเด็ด
ฮัลโหล
ยำอ้อยำอ้อ
เจ๊
ปล่อยแกป่ามันนี่ ตัวไม่ได้กินตะหึงเริ่มแล้วนะ เงินผู้ก็ ก็ได้กินแค่ป่ากัน ตัวแก้วมันนะ
อืม ว่าไหม เชื่อกูนี่ กูเฮ็ดกินได้เลยเชื่อกู
เลือดมันก็ ถึง
อืมกูกินข้าวอะทำ มากินข้าว ข้าวก็คือ
ทีมงานโชนขึ้นป่าตอนบ่าย แต่มีครั้งหนึ่งมันล่ม มันเงียบมาสองสามวัน มันเริ่มล่มเลยมัน
เอาโจน
แบบโจร
เอาโจร
โจรอยู่จิเลย
เอาอยู่ไกลๆ
อืม มันอยู่จิเลยไปเฮ็ดเด้อไปเอาก็โจรน่ะเอามาเฮ็ดไปแล้ว
โจรมันเอาไปแล้วโจร
เอาแค่
เอาแพ้
หืม แพ้ไปเลย
แค่แบบนี้
โจรเอาเพ่อุ้ย เอา
ไปเอาเลย
ลักเอาคือเพ่
รักแล้ว ในกระเพาะไอ้มัน
อืม
พอวิ พอหมานบีโบกกำโลด
เออ
อ่ะกินข้าวกะถือว่าอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ปิดไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวพบกันต่อไปในคลิปหน้าพละบางทีอาจจะได้เดินทางขึ้นป่านะมื้อนี้ ทีมงานทา ทาอีทีมงานเพราะว่าทีมงานยังปั่นข้าวอยู่ ในพันก็ชอบเพิ่นแต่สิโทรมาบอกว่าเขาสิแล้วจากโมงนะ แต่แต่ติดตามรับชมไปนำกันแต่ว่าขึ้นป่ารอบนี้ยังบ่อยากคักเพราะว่า มันมีลมแห้ง <coughs> ลมแห้งนี่โอกาสที่ได้เจอชัดนี่ก็ยากเติบนะ อ่ะในเลยก็ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ลาไปซ้ำนี้บ๊ายบายพี่น้อง